นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาอยู่กันที่ตำบลหนองหัวฟานนะครับอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้พามาชมที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่นาที่อยู่ ไม่ต่ำกว่าระดับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินมากนักนะครับเป็นแปลงที่ดินที่ติดกับถนนสาธารณะด้วยนะครับคือถนนเส้นนี้เลยนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับกำลังจะมีการปรับปรุงเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมนะครับวิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาอยู่กันที่ตำบลหนองหัวฟานนะครับอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้พามาชมที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินแปลงนี้เป็นที่นาอยู่นะครับเป็นที่นาที่อยู่ ไม่ต่ำกว่าระดับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินมากนักนะครับเป็นแปลงที่ดินที่ มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนสาธารณะด้วยนะครับคือถนนเส้นนี้เลยนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับกำลังจะมีการปรับปรุงเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าทางหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวฟานนะครับก็มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตเชื่อมไปยัง ถนนหมายเลข สองหนึ่งห้าศูนย์นะครับเป็นถนน ทางหลวงชนบทนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโจด ตำบลหนองหัวฟานอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีอยู่สามใบ ติดกันนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่สิบเอ็ดไร่เจ็ดสิบแปดตารางวาเจ้าของเสนอขายในราคาถูกๆเลยนะครับแปลงนี้ เอ่อเสนอขายยกแปลงนะครับในราคา ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนน ลูกรังทางด้านทิศเหนือนะครับหกสิบเมตรเลยนะครับนะครับแล้วก็มีแนวลึกแนวยาวนะครับจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เมตรเลยนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเล็กน้อยนะครับประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้นะครับ เป็นที่นานะครับ ทำนาทำการเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับท่านสามารถที่จะ มาพัฒนาต่อเติมได้นะครับที่จะทำเป็น ขุดลอกเป็นโคกหนองนาก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะมาทำเป็น ไร่นาสวนผสม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะของดินนะครับเป็นดินร่วนนะครับสีดำนะครับสามารถเพาะปลูก ได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นนาข้าวก็ได้เช่นกันนะครับ แนวเขตของเราชัดเจนนะครับ มีคันนานะครับ ให้เห็นแล้วก็มีเสา คอนกรีตอยู่บริเวณตรงมุมของแปลงที่ดินนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับแปลงนี้ที่ดินของเราแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอขามสะแกแสงนะครับ ประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ ของเราจะอยู่ค่อนๆมาทางอำเภอคงนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราออกไปประมาณแค่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ ในเขตพื้นที่ของ ตำบล หนองหัวฟานนะครับห่างที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวฟาน มาประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราช มาประมาณหกสิบสามกิโลเมตรแล้วก็จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณสามร้อยกิโลนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ ติดกับถนนนะครับมีเส้นทางเข้าออกสะดวกนะครับถนนด้านหน้าแปลงก็จะมีความกว้างประมาณหกเมตร มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีต แล้วด้วยนะครับ ถนนลาดยางเส้นหลักนะครับก็จะเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขสองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณแค่ สี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง ท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถที่จะ โทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเพื่อขอดูโฉนดก่อนก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ของพวกเราก็คือ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ